โอ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องเฮ้ยไปไกล
เดี๋ยวเอานี้ เบาๆก่อน
เอาขึ้นสูง
จะเตะ ยกคอ
ได้ยัง
เออได้แล้วถ่ายเลย
จะเตะนะ
โอ้
พอเดี๋ยวเจ็บมือนะ ไปรับพระไม่ได้
มามาเลยอีก
เย็บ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 ฝึกอันนี้
เตะ
บิด มันต้องแรงออกจากหัวไหล่อืม เจ็บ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 พอเบากว่านั้นเบากว่านั้น เบากว่านั้น พอให้น้ำก่อน ไปแม่ให้น้ำก่อน
เอาต่อยรอเลยเร็วเผื่อยายเห็นเดี๋ยวยายเห็นหน่วยก้านดีพาไปอยู่นู้นนู้น
พอ พัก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 เดี๋ยวแสบมือ
ไม่เจ็บเจ็บอยู่แต่ไม่ไม่เป็นไร
พักก่อน
เอา
ให้เตะมั่งลองเตะ
เอาพักไปกินไอติม <laughs> นักมวย
เดี๋ยวพักก่อนพักเอาเนี่ยหมัดนี่หมัดเนี่ย ต้องให้แรงบิดออกจากกระสอบไม่ใช่ว่าเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ข้อนี้เพราะข้อนี้มันจะมือหลุดได้ แขนหลุดได้ต่อยเพราะว่าเราเราต่อยเราชกลม เราต้องหาอะไรมาให้ให้ไปหาโน่นมา
แบบนี้ไหม
บิด แรงออกจากหัวไหล่ส่งแรงออกจากหัวไหล่ แรงเข้ามาจากหัวไหล่
ดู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 ผลงานของเรารีดผ้าเราจะให้ดูผลงานของเรารีดเสื้อนะครับ ดูเห็นปะ เรียบเลยนะครับ ดูเห็นไหมเรียบไหม
แขนหลุดได้ถ้าว่าชก ชกกับ
เดี๋ยวให้ดู
เป็นน้องตอนนี้พ่อกับปากลูกก็เตะ
เสื้อ
บุ๊บไอ้ยา
คือป้าถือดิ
เดี๋ยวเลย
นี่เรียบไหมป้า แค่นี้แหละ
เดี๋ยวพ่อเอาอันใหญ่น่ะ